สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของรายการเวทีชาวบ้านลานสนทนานะครับตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็คณะกรรมการอีกทั้งสองท่านนะครับจริงๆในส่วนของกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเองก็มีหลายท่านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับโดยเฉพาะประเด็นหลักๆเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจวิถีชีวิตนะฮะหรือว่าจะเป็นความเป็นอยู่ก็ดีรวมไปถึงในส่วนของการประกอบอาชีพอีกด้านหนึ่งก็คือการผลิตและก็จำหน่ายทางด้านของสินค้า โอท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าจะเป็นการไปจำหน่ายยังจังหวัดต่างๆหรือว่าจะเป็นสถานที่ที่ทางรัฐบาลหรือว่าหลายๆหน่วยงานที่มีการส่งเสริมอาชีพทางด้านของ โอท็อปด้วยนะครับในตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของนะครับท่านประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือทางด้านของคุณกฤตพงษ์เศรษฐดาวิทย์นะครับประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม และก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือทางด้านของคุณบุญคลองทำนองดีเป็นกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับด้านขวามือของผมนะครับนะฮะก็เป็นสุภาพสตรีนะครับจริงๆเครือข่ายโอท็อปของเรามีหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับผมก็คือทางด้านของพี่แดงนะครับพี่แดงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการ กับเรานะครับเรื่องราวของ ความเป็นบุรีรัมย์วันนี้ที่จะถูกนำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดผ่านรายการบุรีรัมย์ Channel นะครับช่องทางหนึ่งในการนำเสนอกับรายการนี้เวทีชาวบ้านลานสนทนา วันนี้นะครับก็คงจะต้องขอบคุณในส่วนของนะ ขออนุญาตเรียกคุณพ่อก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะจริงๆก็รุ่นคุณพ่อผมนะฮะวันนี้คุณพ่อกฤตพงศ์นะเป็นประธานเครือข่ายโอท็อปของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งวันนี้ก็เห็นบรรยากาศรอบด้านนะครับทั้งซ้ายขวาก็กำลังมีการจัดงานอยู่พอดีเราคิดว่าเรื่องของการจัดงานก็ดีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปก็ดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอีกมุมด้านหนึ่งก็คือผู้บริโภคหลายๆท่านที่จะมีโอกาสได้มาจับจ่ายเลือกซื้อเลือกหาสินค้ากันแต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตเท้าความถึงความเป็นมาก่อนก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะปกติแล้วเนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็มีหลายๆท่านนะประกอบอาชีพทางด้านของการเกษตรบ้างหรือว่าจะเป็นในส่วนของรับราชการบ้างนะฮะหรือว่าจะเป็นการทำมาค้าขายบ้างส่วนตัวของคุณพ่อเองเมื่อก่อนนี้ นะประกอบอาชีพอะไรฮะก่อนที่จะมาทำในส่วนของทางด้านของโอท็อปครับ
ผมเป็นศึกษานิเทศ แล้วก็ เป็นประธานครุสภาจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็เป็น คณะกรรมการสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทย
นั่นคือเมื่อก่อนนี้คุณพ่อเป็น ราชการรับราชการมาก่อน
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงได้มาทำในส่วนของเครือข่ายโอท็อปครับ
อ๋อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรงบันดาลใจที่ อาจจะเคยสังเกตแล้วก็ไปเป็นครูสอน เห็นพวกเราชาวบ้านนอกโดยเฉพาะ แถวชนบทต่างๆนะครับ เขามี การทำไอ้นั่นไอ้นี่ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณ จากรุ่นนี้สู่รุ่นนี้จนกระทั่งเขาบอกว่ารุ่นปู่สังกษาย่าสังกสี
อืมครับ
ทำมากันเรื่อยๆอย่างเช่นการปลูกข้าวทำนาอย่างเช่นการทอผ้า อย่างเช่นการ ทำผ้าฝ้าย อย่างเช่นการจักสานนี่เราทำมาตลอดมีทุกหมู่บ้านในประเทศไทย
อืมครับ
พอดี พ่อก็เห็นตรงนี้มันมีความสำคัญก็เลยสืบ ว่า ทำยังไง อาชีพเหล่านี้ถึงจะมีโอกาส ออกสู่ท้องตลาด คำว่าโอท็อปมาจากคำว่าโอตัวแรกก็คือ one T ก็คือตำบล
ครับ
O ก็คือ one ตำบล one product นะครับแปลว่าโอท็อปชื่อนี้มันก็เลยติดปากแล้วก็ทาง
อืม
กรมพัฒนาชุมชนทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ชื่อโอท็อปนี้ เป็นชื่อเดียวเป็นชื่อตราของ คนกลุ่ม ที่เรียกเขาว่ารากหญ้าแต่จริงๆแล้วพ่อไม่อยากจะ พูดคำว่ารากหญ้าน่าจะเรียกว่าฐานรากของประเทศ
อืมครับ
รากหญ้านี่มันไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ ฐานรากของประเทศหมายถึงเป็นฐานที่มีความมั่นคงหนักแน่น รากหญ้ามันเหมือนกับดูถูกประชาชน
ถือกับว่าเป็นฐานสำคัญ
เป็นฐานราก
นะแล้วก็เป็นอีกในส่วนของพี่น้องประชาชนคนไทยที่ประกอบอาชีพแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่านะอยู่ด้านล่างแต่จริงๆคือเป็นฐานล่างไม่ใช่รากหญ้า
นั่นแหละ เป็น ฐานรากอย่างชัดเจนและมั่นคงคือประเทศไทยถ้าหากว่าขาดรากตัวนี้ขาดฐานรากตัวนี้ไปแล้ว มันจะไม่มีความพัฒนาถาวรมันจะไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นฐานรากทั้งหมดนี้ก็ดูแล้วมารวมกันรู้สึกว่าตั้งแต่ปี 46 47 48 49 เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีนี้ ชาวบุรีรัมย์ของเรานี่มีอยู่ประมาณ 300 กลุ่มผู้ประกอบการ นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกัน
ครับมีอะไรบ้างฮะ
แต่ละประเภทนี่มาจากตั้งแต่โบราณ มีพวกเครื่องดื่มนะครับมีพวกเครื่องดื่ม มีทั้งพวก
เครื่องดื่มนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อป
เป็นสินค้าโอท็อป
อ๋อ
คือเขาจะแยกเป็น2ประเภทคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
อ๋อครับ
และเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
ครับ
แล้วก็ผ้าและเครื่องแต่งกายไอ้ตัวนี้สำคัญเลยเป็นตัวชูโรงของจังหวัดบุรีรัมย์เลย
โอ้บุรีรัมย์นี่ขึ้นชื่อนะฮะโดยเฉพาะผ้าไหม
ครับ ครับผ้าไหมผ้าซิ่นหัวแดงตีนแดง ซึ่งตรงนี้ทางเราก็ได้จดลิขสิทธิ์ GI ไปแล้ว
ครับ
GI แปลว่า Geographical indicator คือตัวชี้วัดทางภูมิศาสตร์
อืม ครับ
นะครับอันที่3ก็คือประเภทของใช้
ของใช้
พวกเครื่องจักสานอะไรต่างๆกะลากะโหลกกะลาลามะพร้าวตอนนี้มีค่ามีราคามากเป็นสามารถเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศได้อันที่ 4ก็คือสมุนไพร
ครับ อืม
ซึ่งตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยพุทธกาลสมุนไพรรักษาคนมาตลอดไม่มียาเคมีตอนนี้ชาวบ้านก็ทำมากันตั้งแต่ คุณปู่สังกษาย่าสังกสีทำมาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ครับ
ก็เลยจัดประเภทให้เป็นสมุนไพรแล้วก็อันสุดท้ายก็คือที่เรากินอยู่ทุกวันนี่ก็คืออาหารทุกประเภท
นั่นคืออาหารก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปเหมือนกัน
ใช่มีอยู่5ประเภทบุรีรัมย์ก็มี5ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทนั้น ถ้าจะเรียกโอท็อปได้ต้องมีการลงทะเบียน
อ๋อ
ไม่ว่าใครมีกะลาใครมีเครื่องจักสานใครมีดอกไม้ จะมาเป็นโอท็อปไม่ได้
แล้วในส่วนของการลงทะเบียนนี่คือเราต้องไปลงทะเบียนที่ไหนขั้นตอนกระบวนการต้องทำยังไงบ้างฮะ
อ๋อ เขาจะมีการลงทะเบียนนี่2 ปีต่อ1ครั้ง
2 ปีต่อ1ครั้ง
2 ปีต่อ1ครั้งซึ่งปีนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่24หมดตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
24 ถึง 28 ลงทะเบียนเสร็จแล้วใครมีสินค้าอะไรที่ทำด้วยมือของตัวเองหรือที่เรียกว่า handmade เนี่ย
ครับ
ทำด้วยมือเอามาลงทะเบียนได้คนละไม่เกิน10 ชิ้น
ครับ
หลังจากลง
นั่นคือคนหนึ่งไม่เกิน10ชิ้น
ไม่เกิน10 ชิ้น ไม่เกิน10 ชิ้นแต่ละประเภททั้ง5ประเภทไม่เกิน10 ชิ้นลงได้ทั้ง5ประเภทแต่ว่าไม่เกิน10 ชิ้นจะมีความสามารถทำได้ไหม
ครับ
พอลงทะเบียนเสร็จแล้ว อันนี้ลงทะเบียนโดยกระทรวงมหาดไทย
ครับ
โดยกรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็จะมีการคัดสรร
อ๋อคือลงทะเบียนนะฮะเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะมีการคัดสรรต่อ
ครับ
ไม่ใช่ว่าลงทะเบียนแล้วได้เลย
สำหรับ ไม่ได้
อืม
ลงเสร็จแล้วต้องมีการคัดสรรการคัดสรรนี่ มันต้อง เป็นสินค้าที่ผ่านมาตรฐาน คำว่าผ่านมาตรฐานคนที่กำหนดมาตรฐานให้เราก็คือมพช.กรมกระทรวงอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นคนออกมพช.
อืม
เรียกว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ
การ คัดสรรหรือผ่านมาตรฐานนี้ ผู้ประกอบการทุกคนจะต้องเอาสินค้าที่ตัวเองลงทะเบียนนี่ ไปให้มพช.เนี่ย เขา คัดเลือกซะก่อนว่ามันผ่านเกณฑ์ไหมอย่างเส้นไหมนี่เป็นไหมแท้หรือเปล่าหรือเป็นไหมเทียม
อืมครับ
สีตกไหม
ครับ
เส้นไหมมีความคงทนถาวรหรือไม่ อย่างกรณีหินสีของคุณพ่อนี่ก็จะต้องมีการว่าหินนี่เป็นหินแท้หรือเปล่า
ครับ
แล้วมีการแกะสลักลวดลายเอามายังไง
ครับ
นะครับมันถึงอย่างเช่นกรณีรองเท้าผักตบชวาของคุณหนูแดงซึ่งคุณแดงซึ่งเป็นเหรัญญิกนี่ก็เป็นรองเท้าผักตบชวาซึ่งเอาเศษวัสดุเอาพวกวัชพืชที่เขาไปทำลายแล้วเอามาคัดสรร
ครับ
พอคัดสรรเสร็จแล้ว ประมาณสัก 2-3 เดือน เขาจะคัดออกเป็น5เกรด เกรดแรกก็คือ1ดาว
ครับ
1ดาวนี่คือกลุ่มที่ใช้ไม่ได้เลยจะต้องแก้ไข
อ๋อ
2 ดาวก็คือพอใช้
สองดาวนี้คือ
พอใช้
พอใช้
3 ดาวก็คือปานกลาง
ครับ
4 ดาวก็คือดี
ครับ
5 ดีนี่ best of the best คือดีที่สุด
5D
ดีที่สุด
โอ้โห 5ดาวนี้ดีที่สุด
อ ย่างของพ่อกับของพ่อบุญครองเนี่ยของพ่อได้5 ดาวของพ่อบุญครองก็ได้5 ดาวเหมือนกัน
ครับ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรฮะของคุณพ่อนี่คือ
เป็นเครื่องประดับหินสีครับ
อ๋อหินสี
ครับ
ก็ถือได้ว่ามีคุณภาพ
ดีที่สุด
ใช่ไหม
ครับ
best of the best
คือหินสีนี้ก็มันจะมีคุณสมบัติของมันเองเพราะว่ามันเกิดมานานแล้วพวกหินมันจะมีพลังอาถรรพ์อยู่ในตัวของมัน ผู้ที่ค้นพบก็จะนำวัตถุดิบตัวนี้แหละมาเจียระไนแล้วก็มาตกแต่งเป็น
ครับ
เครื่องประดับ แล้วคือพอที่ผู้สวมใส่แล้วจะสร้างความมั่นใจแล้วก็มีความหมายสำหรับในตัว
ครับ
ครับ ดังนั้น อย่างผู้สวมใส่ก็เป็นที่นิยมกันมากเพราะว่ามันมีความหมายหลายๆด้าน ทั้งประดับเครื่องแต่งกาย ทั้งช่วยรักษา คุณสมบัติในชีวิตที่ มี อย่างเช่น หินแต่ละหินนี้มันจะมีความหมายหลายๆตัวอย่างเช่นกรณีเรียกง่ายๆว่าหินหยกเก้าสี หินหยกเก้าสีคือเม็ดเดียวมันจะได้เก้ามงคลครับแต่ตามความหมายที่ผู้ค้นพบมาแล้วมันจะ
ครับ
บ่งบอกไปในความอธิบายว่า หยกหินหยกมันเป็นตระกูลของ คนจีนแต่ก่อนของเมืองจีนแต่ก่อนแต่ทีนี้มันแพร่หลายไปทั่วเพราะคือความเชื่อมั่นกับหินก็คำแปลก็ ที่ขยายความออกมาคือ หินหยกเก้าสีนี่ความหมายก็อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองปกป้องคุ้มครองภัยมีอำนาจมีวาสนา เขาก็ จำแนกออกไปตามสัดส่วนของหินครับ
ครับผมแล้วหินที่ว่าที่นำมาเจียระไนนะครับคุณพ่อนำมาจากที่ไหนฮะหรือว่ามีการสั่งหรือว่าต้องมีการพิสูจน์เป็นพิเศษไหมครับว่าหินที่ได้มาเนี่ยมีคุณสมบัติตามที่ต้องการจริง
อันนี้ข้อนี้ ทุกคนไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้แต่ด้วยความเชื่อและศรัทธาจากบรรพบุรุษมา ว่าหินตัวนี้สามารถจะช่วยบำบัดเกี่ยวกับโรคหรือเสริมมงคลเสริมบารมีหรือเจริญในหน้าที่การงานหรือปกป้องคุ้มครองภัย คือตามที่อธิบายแบบนี้เลย ถือโอกาสว่าเป็นความเชื่อและศรัทธามาทุกๆผู้ที่สวมใส่ก็เลยก็
แต่ที่สำคัญก็คือว่าหินของคุณพ่อเนี่ยคือได้รับนะฮะในส่วนของการคัดสรรเป็นระดับ5ดาว
การคัดสรร5 ดาว ส่งออกต่างประเทศ
ส่งออกด้วย
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับและบรรยากาศงานนะฮะในครั้งนี้ก็มีโอกาสได้นำมาจำหน่ายด้วย
ใช่
นะครับมาให้หลายท่านได้นะชื่นชมนะใครที่ชื่นชอบก็นะฮะสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหากันได้ในส่วนของคุณพ่อเป็นอะไรนะสักครู่
ของพ่อเป็นผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับเป็นผ้าไหม ผ้าไหม หัวแดงตีนแดงซึ่งเป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมาก ซึ่งผ้านี้ ถ้าหากว่าใครไม่ใช่คนบุรีรัมย์ก็จะเห็นว่าชาวบุรีรัมย์เนี่ยในงานสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาล ต่างๆพิธีเปิดงานนี่จะเห็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่สุภาพบุรุษสุภาพสตรีจะใส่ผ้าหัวแดงตีนแดง ซึ่งผ้านี้คนที่นำมาครั้งแรกก็คือพ่อเมืองของพุทธิสงฆ์ ชื่อเพียศรีปากหรือว่าได้รับพระราชทานนามจากพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกว่าพระยาเสนาสงคราม ซึ่งเป็นพ่อของพ่อเมือง พุทธิสงฆ์พ่อเมือง บุรีรัมย์คนแรก ที่มาตอนนี้ผ้าผืนนี้มันจะเป็นออกลักษณะหัวแดง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นลายมัดหมี่แล้วก็ที่ท้าย ตีนแดงเนี่ยมันจะเป็นตีนแดง ผ้านี้มันจะเป็นผ้ามงคล มีเรื่องเล่าสืบ กันมานานว่าผ้าผืนนี้ ถ้าหากว่าใครได้ใส่เด็กตั้งแต่อายุ3 ขวบจนกระทั่งถึง18 ปีเนี่ย ใส่มาตั้งแต่งานเด็กๆจะเป็นบุคคลที่ว่านอนสอนง่าย
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คล้ายๆกับว่าเป็นผู้อยู่ในโอวาทของพ่อของแม่ของผู้บังคับบัญชา จะมีโอกาสได้แต่งงานคล้ายๆกับว่าพอเขาเห็นปั๊บมันจะบ่งบอกบุคลิกลักษณะของคนนั้นเลยบอกว่าคนนี้ใช้ได้
ครับ
นะเป็นคนที่ใช้ได้จริงๆเป็นแม่ศรีเรือนได้จริงๆแล้วก็ผ้าหัวแดงตีนแดงนอกจากจะ เป็นผ้า ที่ว่ามงคลแล้วถ้าหากว่าใครได้นำไปใช้มีไว้ครอบครองนี่มันก็จะเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวซึ่งเดี๋ยวนี้กำลังมีชื่อเสียงมาก
ครับ
นะครับ
ครับผมแล้วผ้าที่ว่านะครับทางพ่อเอง นะฮะถักทอเองกับสมาชิกภายในครอบครัวเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
อันนี้ก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา เราก็มีกลุ่มชาวบ้านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องผ้าไหม ประมาณ 10 ถึง 20 คนก็มารวมกันว่าคนนั้นมีความสามารถในด้านการทอคนนั้นมีความสามารถในการย้อมสีอีกคนหนึ่งก็มีความสามารถในการที่จะออกแบบเสื้อผ้าแล้วพ่อก็เป็นคนจัดการรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วก็มาทำงานเป็นระบบกลุ่มพอสินค้าเราออกสู่ท้องตลาด มีพวกพี่น้องซึ่งเป็นลูกค้ามาซื้อพอได้ไปปั๊บเราก็ไปแบ่ง กำไรกันว่าอันนี้ก็มี อย่างของพ่อนี่ก็อยู่ ถ้าคิดเป็นปีก็ ปีละหลายบาทอยู่แต่เป็นเดือนเดือนละประมาณ 300,000 400,000 นี่แหละก็กำไรตอนนั้นไปแบ่งกันเขาก็มีความสุข happy อยู่กันได้
ครับผมนั่นหมายความว่าคือ
นอกจากทำมาครับ
มีการทำเป็นกลุ่มรวมกันเป็นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตนะฮะจนถึงในส่วนของ
แปรรูป
นะฮะขั้นตอนของการแปรรูปแล้วก็การจำหน่ายใช่ไหมครับผมนี่คือในส่วนของบรรยากาศในช่วงแรกนะครับที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาของสินค้า OTOP กับในส่วนของเครือข่าย OTOP จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ